หยุดชั่วคราวปุ่ม
รักล้างหนี้ ตอนที่ 11 ร้านเหล้า ชายหนุ่มรูปร่างสูง สวมชุดสูทสีดำ กางเกงสแล็ก สีกรมน้ำเงิน เดินตรงเข้ามาด้านใน เมื่อพนักงานเห็นก็ออกมาต้อนรับพร้อมทักทายด้วยความสุภาพ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี ไม่เจอกันนาน สบายดีเหรอครับ สบายดี เขาตอบ เสียงเรียบเฉย ดวงตาซ่อนความเศร้าเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็น คุยมาตั้งนาน งั้นเชิญครับ เชิญ เขาผายมือทางด้านใน ซึ่งมีผู้คนมากหน้าหลายตา ต่างพากันมองในความหล่อเหลาของชายหนุ่มที่กำลังเดินมานั่งที่โต๊ะ อื้อหือ เห็นแล้วอยากเดินเข้าไปหาจัง สาวๆกลุ่มหนึ่งคิด เฮ้ยแก ใครวะ สาวชุดแดงถาม พลางขยิบตา เออ นั่นดิ ใครอะ หน้าตาไม่คุ้นเลย หน้าตาหล่อ หล่อหล่อ หล่อโคตร คนที่ นั่งข้างๆสาวชุดแดงเอ่ย เง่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  น้อยๆหน่อยนะยะ อีกคนปราม เมื่อเห็นสายตา หวานฉ่ำ ของเพื่อนที่มอง ชายหนุ่ม ตาไม่กระพริบ นี่ เง่ อะไร จ้องตาจะหลุด ออกจากเบ้าละมั้ง บ้า เธอส่งค้อนให้ อะ แล้วมันจริงไหมล่ะ ดูสิ มองตาเยิ้มเป็นมันเชียว ทำไม ชอบเขาหรือ เปล่า เปล่าชอบ ก็แค่มอง ไม่ได้หรือไง เจียจ้าจ้า แม่คนหวานเสน่ห์ อยากมองก็มองไป อ่ะ นั่น จะลุกไปไหนอะ จะไปหา ยังพูดไม่ทันจบ อาหารมาแล้วครับ บริกร นำอาหารมาวาง ตรงหน้า ของสาวๆ พร้อมเครื่องดื่ม ที่สั่ง สาวๆทั้งหมด4คน จึง รินน้ำ ที่มีสีม่วง ใส่แก้ว มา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 ดื่มดื่มดื่ม สาวสวยที่ชื่อ พิมพันธ์ เอ่ย พลางยกแก้วขึ้น กระดกอย่างรวดเร็ว เง่ นี่แหละนักดื่ม มือหนึ่ง เฮ้ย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  เบาเบา ไอซ์ สะกิด เตือน ดื่มเยอะเกินไปแล้วแก เดี๋ยวก็เมาหรอก เออใช่ใช่ อีกคนเสริมครับ พิมพันธ์ จึง ดื่มแก้วสอง สาม สี่ แล้วก็ เรื่อยๆ จบแก้วที่สี่ เริ่มมีอาการ โงนเงง โอ๊ย ไม่เมาน่า ใครบอกฉันเมา ฉันไม่เมา ไม่เมา เธอพูดเสียงอ้อแอ้ พอได้แล้ว พิมพ์ สายใจ เมื่อเห็นดังนั้น จึงห้าม ไม่เอา ฉันจะกินอีก หญิงสาว ค่อยๆเอื้อมมือ หมายจะหยิบ แต่ถูก วิมล ยึดมือ เอาไว้ แล้ว จึงเอ่ยว่า สายใจ อมร ฉันว่า พา ยายพิมกลับดีกว่า ถ้าจะไม่ไหวละ ขืนกลับไปในสภาพแบบนี้ นะ มีหวัง โดนพ่อของยายพิง เคี่ยนหลังลายแน่เลย เออ อมรเอ่ย งั้นไปเถอะ จากนั้นสายใจวิมล และอมร ต่างก็ช่วยพยุง คนเมา อย่างทุลักทุเล เอ้ยพวกแกจะพาฉันไปไหน กลับบ้านสิยะ อมรพูด มือยังคงจับแขน อีกข้าง กับ วิมล ส่วนสายใจ วางธนบัตร ไว้ที่โต๊ะ แล้วเดินตามคนทั้งสามไป ด้านชายหนุ่มเมื่อมาถึง จึงเลือกนั่งโต๊ะด้านหน้าเวทีที่มีสาวโคโยตี้กำลังโยกย้ายไปตามจังหวะ ออกท่าออกทางอย่างสนุกสนานกันอย่างสนุกสนาน ส่วนชายหนุ่มได้แต่นั่งมอง โดยไม่สะทกสะท้านอะไร รับอะไรดีครับ บริกรหนุ่มเอ่ยถาม เอาพันช์แล้วก็กับแกล้มอย่างหนึ่งก็แล้วกัน ได้ครับ บริกรหนุ่มพยักหน้า แล้วจึงเดินออกไป โดยไม่รู้เลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งแอบจ้องมองอยู่ไม่ไกล ทางด้านระดา อะไรนะ ว่าไงนะ โอเค ได้ ขอบใจนะที่บอก เมื่อเธอคุยโทรศัพท์กับคนที่โทรมารายงานความเคลื่อนไหวของเชิดศักดิ์ที่ระดาอยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ระดาไม่รอช้ารีบอาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะไปหาเป้าหมายที่ตนหมายปอง1 ชั่วโมงผ่านไป ระดาออกมาจากห้องด้วยชุดเดรสสีม่วงถักผงเปียสวมใส่รองเท้าส้นสูง อ้าว คุณหนู จะ2 ทุ่มแล้ว จะออกไปไหนล่ะคะ นางสาถาม ยิ้มยิ้ม ฉันจะออกไปข้างนอก เธอตอบพลางยิ้ม ไม่ต้องรอนะ บางทีฉันอาจจะกลับดึก ขับรถดีๆนะคะ คุณหนู ค่ะ เธอตอบแล้วทำหน้าเชิด แล้วก็เดินออกไป ยังรถเก๋งคู่ใจ ที่บิดาของเธอซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ไม่นานรถเก๋งคันหรูมาจอดบริเวณหน้าผับ หญิงสาวในชุดเดรสก้าวฉับฉับเดินตรงไปที่ด้านหน้า พนักงานเชื้อเชิญหญิงสาวเข้ามาทางด้านใน และเมื่อหญิงสาวมาถึง เธอเหลียวซ้ายเหลียวขวา เห็นคนรูปร่างสูง ไฮ หญิงสาวเอ่ยเสียงหวาน เจ้าของร่างสูงหันไปมอง คุณระดา คุณมาได้ยังไงเนี่ย ขับรถมาสิคะ มาคนเดียวเหรอคะ ครับ งั้นคุณจะสั่งอะไรไหม เขาพูดขัด อะไรก็ได้ค่ะ น้อง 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 ชายหนุ่มควักมือเรียก ครับผม ขออาหารเพิ่มนะ ครับ พนักงานเสิร์ฟพยักหน้า ขอเป็นน้ำส้ม แล้วก็ยำหนังวัวแซ่บๆแล้วกันค่ะ โอเค ตามนั้น เขาหันไปบอกกับชายหนุ่ม แล้วจึงหันมาที่หญิงสาวที่ส่งยิ้มให้ เวลาเที่ยงคืน ดึกแล้ว ผมว่า เรา กลับกันดีกว่านะครับ คุณระดา ไม่ไปต่อหรอคะ ไม่ละครับ เสียดายจัง เธอบ่นเสียดาย ง่ายละสิ เธอก็อยาก ไปต่อนี่นา แต่ก็เอาเถอะ วันนี้ ไม่เป็นไร วันหน้า ก็ยังมี รับรอง เธอจะ ไม่ให้ พลาด แน่นอน ผู้ชายดีๆแบบนี้ ใครเลย จะอยาก ปล่อยให้หลุดมือ ไปได้ เขาต้องเป็นของเธอ คนเดียว คนเดียวเท่านั้น ใครหน้าไหน ก็อย่าได้หมาย ว่าจะเอา ไปครอบครอง ต้องเป็นเธอ เท่านั้น งั้นก็ได้ค่ะ กลับก็ได้ ถ้างั้นก็เชิญครับ ชายหนุ่มลุกขึ้น หญิงสาวจึงลุกตาม ยังไม่พอ เธอถือวิสาสะ คล้องแขนชายหนุ่ม ซึ่ง เขาเอง ก็ ไม่ปัด ก็เดินต่อไป กระทั่ง เมื่อถึงรถ ชายหนุ่มจึง ค่อยๆสะบัด ออกจากการเกาะกลุ่ม ผมส่งคุณแค่นี้ คุณกลับเองได้ใช่ไหม ได้ค่ะ สบายอยู่สื่ออยู่แล้ว โชคดีนะครับ ค่ะ เธอส่งยิ้มหวาน พลาง หรี่ตา แล้วเมื่อชายหนุ่ม ขับรถออกไป จนลับตา ก็มีคนเดินมาหา อ้าว นายนี่เอง ครับ คุณหนู นายรู้ได้ยังไงว่า พี่เชิด อยู่ที่นี่ ผมแอบสะกดรอยตาม นะครับ ดีมาก เอ่ยจบลดาจึงเอามือล้วงกระเป๋า แล้วหยิบธนบัตร จำนวนหนึ่ง ส่งให้ อ่ะ เอาแค่นี้ไปก่อนนะ ชายหนุ่ม รูปร่างท้วม ยื่นมือ หนาอยากร่าง ไปหา พร้อม เอ่ยคำขอบคุณ แล้ว ทั้งคู่ก็แยกกัน ทางด้านน้ำฝน เธอนอนไม่หลับ นึกถึงเพื่อนเพิ่งมา จึงคิดจะโทรหา นานแล้วนะ ที่เรา ไม่ได้คุย กับ เพลงเลย ว่าแล้วเธอจึงกดเลขหมาย รอไม่นาน ปลายสายก็กดรับ ฮัลโหล ปลายสายขานรับเสียง ปกติ ฮัลโหล เพลง ไง เป็นไงบ้าง ฉันสบายดีแล้วแกล่ะ อืม สบายดีจ้ะ ว่าแต่ แกเถอะ ตอนนี้ อยู่ที่ไหน ฉันอยู่ลพบุรีน่ะ ลพบุรี ใช่ อ๋อ หญิงสาวไม่อยากบอกเลย ไม่อยากให้ เพื่อนเป็นห่วง เฮ้ย ฮัลโหล เออ อยู่ เห็นแกเงียบๆ เป็นอะไรเปล่า เปล่า ฉันไม่ได้เป็นอะไร แน่นะ อืม ชัวร์ เออ น้ำฝน ไม่มั่นใจ แก ไม่ต้องห่วงฉันหรอก เพลง หืม อะไรเหรอ ฉันถามอะไรแกหน่อยดิ อืม ถามมาสิ แกไม่คิดถึง คนของแกบ้างเลยเหรอ ใครอ่ะ ก็ ข้าหมายถึงเขาแล้วก็ แกไม่ต้องถามถึงเขาเลย มันจบไปละ เฮ้ยแก ฉัน แค่นี้ก่อนนะ รู้สึก ไม่ทันวางสาย เธอจึงวางมือถือเอาไว้ แล้วรีบวิ่งเข้าห้องน้ำ เสียงโอกอักดังแว่วๆ น้ำฝนได้ยินอย่างชัดเจน เฮ้ยเพลง อย่าบอกนะว่า เพลง
14:54 หยุดชั่วคราวปุ่ม